สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ เล่นทั้งวันก็จะมีหุ้นให้นะคะ เป็นแนวทางหุ้นเนาะ เป็นดาวปก เป็นสีลาวเช้านะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ มาดูนะคะคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง <laughs> ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ ออกเสียงวรรณยุกต์ไม่ถูกต้องก็ขออภัยค่ะ ลิ้นมันบ่ได้อีหลีค่ะ โอ้ มันไปบ่ได้ค่ะ แอดก็มีปัญหากับอันนี้ล่ะค่ะ ชอชิงนี่ล่ะค่ะ ชอชิงกับสอเสือบ่ โอ้ ขออภัยอีหลีค่ะ สลากบ่ค่ะ เออ ไปซื้อสลาก สลาก ฉลาก สลาก เออ ซ่างมันเถาะค่ะ เออ นั่นล่ะค่ะ ทุกคนเอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะคะ อันนี้ก็ไปสอยดาวกันแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ได้แค่ตัวเด่นตัวรูดนะคะ วันนี้นะคะแอดก็ไปสอบถามเจ้าแม่มานะคะ ไปสอบถามเจ้าแม่มาว่าดาวปกจะมีตัวไหนนะคะ เจ้าแม่ก็จ่มจ่มจ่มแล้วเจ้าแม่ก็เฮ็ดให้ค่ะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ เพราะว่านางไม่ได้ทำหุ้นให้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ไปเรียน เมื่อก่อนก็มีแต่นางแหละค่ะทำให้ ตั้งแต่นางไปเรียนนะคะ เอาลองดูด้วยค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ท่านที่อยากสนับสนุนช่องช่วยสมุดปากกาแอดนะคะ ช่วยสมุดปากกาแอดก็ตามนี้เลยนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะแอดอาจจะไม่ได้ลงให้บ่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าแต่ละวันนะคะร้อยแปดพันหวยแอดก็เวียนหัวซะเหลือเกินนะคะ เออ บางครั้งนะคะ อันนี้ก็รีบมาทำให้นะคะ เขาก็บ่ทันได้นึ่งอยู่ค่ะจักโมงแล้วบุนี่ ค่ะตั้งแต่ไปปลูกหอม ไปเสียบหอมบ่มีเวียกเฮ็ดค่ะ อันแนวอันเขาให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดดอกค่ะ อันแนวบ่เป็นตาเฮ็ดนั่นก็ไปยุ่งยากอยู่แต่นำเขานั่นล่ะค่ะ ไปเสียบหอมลงตะกร้าค่ะ เอาตะกร้าอันนี้มาทำเป็นตะกร้าผักนะคะ เออ แนวอันแทนที่สิมาเฮ็ดแนวทางให้ FC ก่อนได้บ่ค่ะ ไปเสียบหอมพู้น <laughs> โอ้ยไปหลอยหัวหอมแม่ย่ามาหกหัวค่ะเอาไปเสียบ เอาเห็นเขาปลูกเนาะเขาบอกว่าปลูกผักกินเองปลอดสารพิษว่าซั่นโอ้ย ไปลอยอันหอมแม่ย่าแม่ย่าก็จ่มหอมกูหมดอีกแล้วว่าซั่นเปื่อยหมดเน่าหมดนะคะเนาะอันนี้ท่านที่อยากสนับสนุนช่องนะคะแอดก็เว้าโจกไปจั่งซั้นล่ะค่ะ มันก็แม่นความจริงอยู่ค่ะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางนะคะจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ วันนี้ 3 ตัวของเรานะคะ แต่ข้าวๆนะคะ ทุกคนแต่ข้าวๆนะคะ ประมาณ 10 กว่ากระดานนะคะจะกระดานละนับเอาโลดค่ะเดี๋ยวนับก่อนโอ้ยแอดเวียนหัวแท้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ 10 กระดานนะคะ สามตัวแตกประมาณ 10 กระดานคร่าวๆนะคะทุกคน เวียนหัวแต่ก็รีบทำแนวทางให้ FC นะคะ เดี๋ยวก็ลุ้นลาวพัฒนาอีกเนาะ ออกตัวไหนมาบอกแอดหน่อยนะคะ ออกตัวไหนมาแจ้งแอดหน่อยเด้อค่ะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เอาไปเทียบกันดูนะคะ ว่าจะเข้ากันกับสูตร FC ไหมเด้อ ดาวปกก็ดีนะคะ ดาวปกเมื่อคืนนี้เสียดายนะคะ โอ้ย แอดไม่มี 50 นะคะทุกคน ข่อยบ่มี 50 เฮ้ย เสียดายมากๆค่ะ 81 นะคะ อันนี้นะคะ เราเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ เมื่อคืนนี้เข้าแค่ตัวเด่นตัวเจาะตายนะคะ ดาวปกนี่ก็หลอกนะคะ หลอกเราเหมือนไอ้นี่เลยนะคะ สับขาหลอกอยู่นั่นแหละค่ะ ดาวปกก็เนาะ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ แอดก็เจาะเข้าตามนี้ มาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่นะคะ คืนนี้นะคะ ใครจะไปสอยดาวไปถามหลานมานะคะ ก็ชนกันที่ 1 นะคะ เอาลองดูเด้อ แอดไปถามเจ้าแม่มา บ่ฮู้สิเข้าบ่ เจ้าแม่ให้ตัวรูดมานะคะ 18 นะคะ เจ้าแม่ให้มา 18 เอาลองดูค่ะ งวดนี้ไปถามนะคะ นานๆถามทีค่ะ ไม่ได้ถามบ่อยนะคะ ของหลานนะคะ 678 นะคะ 678 ตัวเด่นลาวเช้านะคะ 64 65 66 74 75 76 84 85 86 นะคะ อันนี้ก็คือของสีลาวเช้านะคะ ทุกคน สีลาวเช้าเนาะ ตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะคะ กันเบิ้ลกันหามค่ะ เพราะว่าจับเบิ้ลจับหามได้นะคะ 4 6 9 8 5 นะคะ 740 นะคะ 6985740 ค่ะ ทุกคน อันนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ ดาวปกคืนนี้นะคะ ดาวปกคืนนี้เนาะ ให้ไปที่นะคะ ดาวปกคืนนี้ให้ไว้ที่ 901 นะคะ 90 91 92 00 01 02 นะคะ 11 12 60 นะคะ กันเบิ้ลกันหามนะคะ ดาวปกกันเบิ้ลกันหามเจ้าแม่นะคะ แอดก็ไปสอเจ้าแม่มาค่ะ ไปสอเข้ามาเนาะ ตัวใดว่าซั่น เฮ็ดให้เบิ่งกันดู เขาก็เลยให้ 18 มานะคะ ทุกคน 18 ค่ะ ไปแต่ไปออกลาวพัฒนาเถอะเฮ้ย 18 นะคะ ทุกคน 18 นะคะ เจ้าแม่ให้ 18 มานะคะ เอาลองดูค่ะ เผื่อฟลุกนะคะ เผื่อฟลุกเด้อค่ะ เอาไปแตกสามตัวกันค่ะทุกคน เจ้าแม่ให้แค่ตัวรูดมานะคะ แอดก็ไปสอเขามาเนาะ ตารางก็ตามนี้เลยนะคะ ของแอดเด่น 901 ชนกันที่ 1 นะคะ มันจะมาไหมล่ะ เอาเจ้าแม่ให้งวดแรกลองดูก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดเด้อ หวยตัวเด่นข่อยก็บ่ค่อยอยากสิหลุดเด้ ยังไงคืนนี้มันก็ต้องมี 9 มี 0 มี 1 เลย เฮ้ย มันสิตัวใดล่ะ เอาไปชนกันนะคะ กับของ FC ดูนะคะ อัดคลิปไปนำ ตัดเล็บไปนำค่ะ เพราะว่าเล็บยาวไม่มีเวลาตัด <laughs> เวลาแอดบ่ว่างค่ะ แอดไปเป๋ผู้ชายอยู่ เอานี่ละค่ะ อ้าว ลองดูเด้อ แอดสิไปนึ่งข้าวได้บาดนี้ อ้าว ลืม เฮ้ย <laughs> สิไปนึ่งข้าว FC ว่าสิไปนึ่งข้าวจั่งใด๋ ว่านี่ให้เบิ่งแนวทาง เล่นทั้งวันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเล่นทั้งวัน วันอีหยังก็วันที่ 27 ก็คือวันพฤหัสเนาะ วันที่ 27 วันพฤหัสนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ 234 ค่ะ เลขลงต่ำแท้เนาะ 234 นะคะ 27 28 29 นะคะ 37 38 39 47 48 49 โอ้ บ่แม่นหมาไปไล่รถเขาบ่ 248 นะคะ 3796 นะคะ 248 3796 234 239 284 289 นะคะ 734 739 784 789 นะคะ อันนี้ก็คือแนวทาง อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปให้ 867 ใช่ไหมคะ 867 แอดก็แปลงนะคะ แอดก็แปลงเอา ก็ลองดูนะคะ ก็ลองดูเด้อค่ะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยค่ะ เลขชุดก็ตามนั้นเลยนะคะ เลขชุดแอดให้ไปที่ 27 28 29 20 37 38 39 30 นะคะ 47 48 49 40 57 58 59 50 นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเลขชุดนะคะ เลขชุดแอดจะ ถ้าแอดได้ทำนะคะ ถ้ามีพื้นที่ว่างแอดก็จะทำให้ตลอดนะคะ เลขชุดแอดชอบทำค่ะ แอดเป็นคนชอบจับเลขชุด จับเลขไอ้นี่นะคะ มากคักจ้ะ ใจมันรักค่ะ แอดชอบเป็นคนคำนวณเลขนะคะ แต่ว่ามันจะหลายตัวนะคะ เพราะว่าแอดไม่ใช่เซียนนะคะ ทุกคน เน้นและย้ำเด้อ แอดไม่ใช่เซียนนะคะ แอดเป็นคนที่ชอบคำนวณนะคะ แต่ว่าได้หลายๆตัวนะคะ อาจจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง FC ก็ลองเอาไปเทียบกันกับอาจารย์ที่ท่านแม่นๆดูนะคะ ดาวปกก็เอาไปเทียบดูนะคะ คืนนี้แต่ของแอดกับหลานชนกันที่ 1 มันจะมาไหมคะ ส้นกันละรวยบ่คะ ลองดูค่ะ โอ้ย ฮ้อนคักจ้ะ รีบทำแนวทางนะคะ อันนี้ก็รีบทำแนวทางให้ FC ลองดูเด้อค่ะ ชอบจัดขัดผ่านทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดเลยนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ คืนนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะ นี่ก็รอลุ้นกันไปค่ะ ออกตัวไหนมาแจ้งแอดหน่อยเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีกับทุกแนวทางที่นำเสนอ สวัสดีค่ะ